น่านให้เป็นเมืองน่านที่เมืองน่าอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ท้ายที่สุดนี้กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณสมาคมสาขาสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดน่าน ชมรมผู้สูงอายุทุกอำเภอทุกตำบลและทุกชุมชน โรงพยาบาลน่าน คณะกรรมการจัดการวัตถุประสงค์ดังทุกประการ และท้ายที่สุดนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านผู้สูงอายุเคารพนับถือวัตถุประสงค์ดังทุกประการ และท้ายที่สุดนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านผู้สูงอายุเคารพนับถืออันใดก็ดีก็ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านขอเปิดโครงการแข่งขันกีฬาและกรีฑาเชื่อมความสามัคคีของผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดน่านประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
สอง หนึ่งเชิญเลยครับ ขอ ในขณะนี้นะจากโรงเรียนบ้านท่าล้อตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏสวนสุนันทา ประวัติการทำงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สังกัดสำนักงานเลขานุการดำรงตำแหน่งนายสถานีเดินรถขนส่งจังหวัดน่านเกษียณอายุราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเราครับได้แก่นายเดชาพลสันติกุลครับ ประวัติของคุณเดชาพลสันติกุลเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันนี้อายุ หกสิบแปด ปีครับภูมิลำเนาบ้านท่าล้อ ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เป็นบุตรของคุณพ่อประดิษฐ์และคุณแม่เครือพันธ์พลสันติกุล ประวัติการศึกษาสำเร็จเขตหก จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ชนะเลิศเหรียญทองกีฬามวยสากลสมัครเล่นกีฬาเขต ห้า จังหวัดเชียงราย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชนะเลิศมวยสากลอาชีพ รุ่นจูเนียร์ฟลายเวท เวทีมวยราชดำเนิน นามนักมวย ชั้นเชิง บขส ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รองชนะเลิศภาคตะวันออกไกล และรองชนะเลิศระดับโลก จากสภามวยโลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท เกียรติประวัติได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งประธานชมรมมวยไทยสมัครเล่น แห่งสมาคมกีฬาจังหวัดน่าน ท่านผู้มี เป็นตัวแทนนักกีฬาของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษาในการแข่งขันกีฬา
นักกีฬาทั้งหมด กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าเป็น นักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง
ขอบพระคุณนะครับ แจ้งให้กับท่าน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านเดินไปชิดติดขบวน ไล่เรียงกันไปทีละลำดับได้เลยนะครับไม่ต้องเว้นระยะห่างขบวนก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้อำนวยความสะดวกในการรักษาเวลานะครับเพิ่มความสะดวกให้กับท่านมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนท่านที่เป็น กองเชียร์ของชมรมผู้สูงอายุล็อกบนอัฒจันทร์แบบมีหลังคานี่นะครับได้ติดป้ายของชมรมผู้สูงอายุของอำเภอต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วส่วนล็อกใดที่ไม่มีป้ายของชมรมผู้สูงอายุ นะครับท่านสามารถไป ได้เต็มที่เลย ตอนนี้นะครับอัฒจันทร์แบบมีหลังคาเนี่ยจะได้แบ่งพื้นที่สำ ระบุชื่อชมรมผู้ที่จุดรายงานตัวได้เลยนะครับ ส่วนท่านประธานชมรมผู้สูงอายุแต่ละอำเภอครับตอนนี้ขอเชิญท่านมารับสูจิบัตรประจำการแข่งขันที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ นักกีฬาที่จะแข่งขันในรายการวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรทั้งชายและหญิงรุ่นอายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปีนะครับตอนนี้รายงานตัวที่จุดรายงานตัวด่วนเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับไปจนถึงรายการที่สิบห้านะครับตอนนี้ขอเชิญนักกีฬาไปรายงานตัวด่วนเลยนะครับ แล้วก็ขยายไปตั้งหลังก็ได้เนอร์แบนเนอร์ขยายแถวไปตั้งหลังสักน้อยหนึ่งก็ได้นะครับบ่ต้องชิดกันล่ำนะครับ ขยายตึ้งข้างนะครับบอกว่าจะเป็นตั้งซ้ายตั้งขวาแล้วก็ขยายแถวไปตั้งหลัง เอาละครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีการแสดงฟ้อนล่องน่าน ของ หญิงรุ่นอายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปีนะครับตอนนี้ขอเชิญท่านไปรายงานตัวด่วนเลยนะครับที่จุดรายงานตัวครับ